นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ออกมาหน้านะคะ FC เราเจอใครด้วยนะคะ ออกมาที่นานะคะ นกยูงนะคะ กับลุงเพชรนะคะ มาช่วยป้าออนหว่านข้าวนะคะ โอ้ โอ้ น้ำตก น้ำตก <coughs> ลุงเพชรน่าจะเพิ่งมาถึงนะ FC ฝนก็จะตกแล้ว ลุงเสือก็ยังปั่นอยู่นะ FC น้ำลายแถว <laughs> นกยูงกับลุงเพชรนะคะ FC สายส่งมาบ้านเขาบ่นก ฮะ <laughs> สายส่งมาบ้านเขาบ่ คุณน่ะ ท่านได้ว่านเลยบ่ ลุงเสือปั่นให้ใกล้จะเสร็จแล้วนะ FC ถ้าก็มาฮอดบ่
อ๋อแต่เมื่อวาน
บ่ เอาไปกรุงเทพฯ เลยสมบ่
เออ
ว้าย ฝนตกบ่เซาเว้นมันมืดมาอีกละ
บ้านนี่บ่ได้มีน้ำนะ
มันก็ต้องได้เป่งน้ำออกแล้วจังสิหว่าน
อันนี้ของแม่ใครน้ำอ่ะ
เออ ที่ปั่นนี่แหละ
ของเจ้าสีดำปะ
ดำ บ่ได้หว่านจักเทื่อ
ลงปั่นนะ
เออ หว่านบ่ได้ดอก มันฝนบ่ตกแน่พัดหญ้า
ว่ายก็มาแล้วแม่ มาปะกะเลยคนนั้น ไปเฮ็ดไปอยู่พุ่น
จากยืนพิจารณาหยังหัน ท่านได้หว่านจักคู่บ่บุนี่ <laughs> จนเที่ยงพุ่นน่ะจังออกมา
บ่ทันแล้วแต่
โอ้ย ยามใดสิไปแล้วละบาดนี้ฮะ
กำลังเฮ็ดอยู่นี่แหละ
เฮ้ย กระสอบค่ะปลูกแล้ว ข้าวอีหยังเนาะเม็ดยาวปานข้าวเจ้าแท้ ข้าวเจ้าบ่ เพิ่นหว่านข้าวเจ้าบ่ ไปแม่นกแบกกระสอบข้าวไปแม่
อืม คนเบิ่งไล่มาอยู่ทางนี้กัน
<laughs> จักย่างไปทางใดติ
ปังขนาดแรกครับแบกกระสอบเข้า
ผู้
บ่ได้ครับผมเนี่ย
<laughs> มาให้กำลังใจซื่อบ่
เจอเลย
ว้าย
คุณเด้กำลังว่านอยู่ดิ ไม่ลงว่านไม่ว่านทำ
เอาจักสิไปทางใดบาดนี้เอา
ปานเคยว่าเป็น
แล้วอยู่นะ
<laughs>
ปานเคยเฮ็ดนาเฮ็ดเวียก
สงสัยแล้ว
มาเก่งแต่ใหญ่อ่อน
แม่นจะบ่นก ยังบ่เบิ่งให้นี่
คือได้เลย
เบิ่งให้นี่หว่านล่ะบ่ ยังมั้ง ไปเฮ็ดงานแล้วตินก
ฮะ
ไปเฮ็ดงานแล้วบ่
คนเราไปทำงานแล้ว
บ่โอ้สิบ่ให้หานับดาวบ่เนาะบาดเนาะ
ไม่เหละ
<laughs>
เดี๋ยวค่อยสิเอาแม่แต่ว่า เอาไว้นะเอาผ้าอ้อมลูก เจอกับอ้วกเพิ่นน่ะนะได้กินน่ะนะเก็บไว้แล้วดมอะไรบ่ได้
พูนน่ะ <laughs>
<laughs> มันกินมันจังบ่เหีย
ปานเพิ่ นอยู่ไกลนี่ <laughs> คิดฮอดก็บินมาตัว
อยู่ไกลเด้
จักหน่อยเว้าเป็นคุยเป็นละแฮงสิคิดฮอดแล้ว
เออ แม่นหั้นแหล้ว
บ่ทันได้เว้าเป็นเด้นี่
เว้าเป็นก็กำลังอ้อแออ้อแอจะเว้าเก่งๆนั่นเลย
หั่นแหละ สิแล้วอัน
แต่ถ้าเว้าเป็นทั้งเต็กเนาะ
หน่วย
เป็นประโยคเป็นคำแล้ว
แต่กี้แต่เขาบักนุบักบิ๊กยังน้อยๆจังซี่แล้วไปเฮ็ดงานขึ้นรถไป <laughs> ให้ไปนำทางแล้วเพื่อสิ
<laughs>
คิดฮอดลูกมันล่ะ
อืม
คิดแต่
คิดฮอดก็ได้อดเอาเลย
ขึ้นรถไปก็ให้ไปนำทางแล้ว คิดฮอดลูก
คิดฮอดก็
มันละปันไก่สิแล้วล่ะบ่ โอ้ยฝน
ไปขนาด
<laughs> หวานเข่าพี่น้องเอ้ยบ่เป่งน้ำออก
ก็สิตึกเลย
ต้องปล่อยน้ำออกให้มันแห้งซะก่อนจังหวาน
นู่นนี่บ่ได้ไปที่ไหน
บ่ได้ไปป่ะ น้ำปานยามดำ ยังแต่ให้ใหญ่บาดนี้
ปั่น
อืมมัด
บ้านเลยเหรอบ้านเลยเหรอ
เออวานเลยเหรอ
เข้าบ่ได้แท้
วานตม วานตมเออบ่ได้แช่เขาคือวานเลย เอาคือตกกาเอากานะ
บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อแล้วทำมาเฮ็ด
<laughs> บ่จักเฮ็ดนาแหละติ
ว่าเอาอีแล้วเหรอ
<laughs> ดำก็เป็นดำนาก็บ่เป็นติ
ดำได้อยู่
บ่
ดำเป็นอยู่ ยังบ่ไหวได้เจ็บแอวขนาดนั้น
วายลองเบิ่งซะแล้ว
โอ้ยปานไฟไหม้ไหม
เพื่อสิเบิดมัดหนึ่งหวะ
ร้อนรู้เลยก่อน เออ
แล้วเบิ่งข่อยอันให้ใหญ่ๆน่ะแฮง
เคยเฮ็ดอยู่ตะกี้ก็แต่มัน
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่
บ่ได้เฮ็ดหนักหนานะ
เอาผู้ใดเออ
ลบเลยลูก
บ่ได้เฮ็ดประจำเนาะ
เออเฮ็ดแต่เป็นบ้าอายุ15 16
อืม
แต่ยังน้อยเฮ็ดซอยพ่อซอยแม่บ่ได้ มันสิเอาน้ำหนักสิบ่ได้เลย
ถ้าเฮ็ดเพาะมาแต่ไสบาดนี่
อายุหลายปานนี่ก็ให้คักเลย
เออ บ่ได้ไปไสแล้วอันนี้ก็ได้เฮ็ดแต่นาอยู่นี่แหล้วโอ้ยน้ำนี่
คักเนาะ
โพดโพเอาหม้องนั้นก็มันน้ำไหลบ่ คันแท่นาหม้องนั้น
ไหล ไหลเยอะ
ปีกายนี่ฝนมาเข้ามันยาวแล้วปีกายนี่หว่านแต่หัวปี
ไปหากลับมาที่ซ่องได้
ปีนี้ฝนตกโอ้
หากลับมาที่ซ่องเลยนามึง มาแต่ แรกๆแต่เอาพันใหม่ๆ
<laughs>
เออ
จำทางมาก็บ่ได้บ่
จำบ่ได้เลย
บ่โอ้ย
แต่ก่อนทางเป็นตม
แต่ก็ละ เห็นอันเลี้ยวหลังเอ้าผู้ใดขี่รถแนมเบิ่งคือจังไอ้นกแม่นอยู่บ่สิมาเฮ็ดหยัง
เห็นไอ้นกว่าภาษาได้เหรอวะองค์ผู้ที่วะ
<laughs> เอาเลี้ยวแล้วอันเขาเจ้าสิเลี้ยวอันไปซอยนั่นบ่แนมว่าคือบ่เลี้ยวจักเทื่อวะ <laughs> จนหันหน้ามาเอ้า
ทีแรกค่อยว่าเราไปบ้านหนองโดนโอ้
พูดอ่ะเจ้าแห่งสิลงแล้วไปบ้านน้องโดน
น้าแม่บอกว่าเลี้ยวซ้ายกับซ้ายเลยเด้อวะ ซ้ายมาเลยวะฮอดน้าวะ พอดีไอ้นกเห็นเจ้าว่าภาษาได้ หมดเรื่องมาเลย
<laughs> ออกมาถูกจังหวะพอดี
เราเลี้ยวมันเฮียนพอดีวะเออแม่นอะไร
เออ ก็มันไปทางบ้านน้องโดนเจ้าบ่จักทางมาแล้วบาดนี้ สิเลี้ยวไปทางใดล่ะบาดนี้
นะแม่บอกว่าแยกแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ซ้ายฮอดสุดแล้วซ้ายอีกเหรอ
บ่
อืม
<laughs> ตรงเลยตำเลย
ฮอดนาเลยเหรอ